กล้องหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตครับหนึ่งสอง
ท่านถัดไปค่ะ คุณกรแก้วสายวงศ์จากเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงนะครับมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม ครับ
คุณพินิจสีน้ำเงินจากเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านสมุทรสงครามค่ะ
ขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม ค้างไว้นิดนึงนะครับหนึ่ง อีกกล้องหนึ่งนะครับ
คุณกนกกรดงหลงจากเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านสระบุรีค่ะ
ขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามค้างไว้แป๊บนึงนะครับหนึ่งสองสาม
คุณวราพรสมบัติวงศ์จากเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ตำบลรังนก จังหวัดพิจิตรค่ะ
ครับขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามยิ้มนะครับหนึ่ง
และคุณประภัยเรืองฤทธิ์จากเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนองค่ะ
ครับขออนุญาตมองกล้องนะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
และขอเชิญดร.วิภารัตน์ดีอ่องนะคะ ยังอยู่ร่วมกับเราบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพค่ะ ในลำดับถัดไปค่ะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติแถวแรกนะคะ ขึ้นร่วมถ่ายภาพค่ะ และตัวแทนชุมชนจากทั้ง 6 ชุมชน รวมถึงแขกผู้มีเกียรติในแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ค่ะ ขอเชิญท่านประวิตร เกษววงศ์ค่ะ ดร.อนุสน ชินวันโนค่ะ ขอนิมนต์พระมหานภันธ์สันติภัทโทค่ะ I would like to invite Dr. Hiroaki Takiguchi and Mr. Kazuya Suzuki. ขอเชิญคุณวิลาสินีแวนฮาเรนค่ะ ขอเชิญผอ.สุมนสุเมธเชิงปรัชญาค่ะ คุณสุภฤกษ์คณาสุขค่ะ
สองแถวแล้วพี่
ผอ. อุมาศรีสุขค่ะ และคณะผู้บริหารวช.ค่ะ ขอเชิญค่ะ
พี่ครับสามคนที่ฝั่งนู้นลงมายืนด้านล่างได้ไหมครับ ลงมายืน ขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ นิ่งสักครู่นะครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาตกดไลค์ภาพหนึ่งครับไลค์ภาพหนึ่งครับโอเคยิ้มนิดนึงนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม วิดีโอได้ไหมครับ วิดีโอได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะ และตัวแทนจากทั้ง 6 ชุมชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการ